ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Brawl Stars กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้คลิปนี้เราจะมาเล่นลีแห่งพลังอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนถ้าจะไปลีแห่งพลังนะครับ เราจะมาสอนวิธีการเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้เป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนเนาะไม่รู้เป็นใครเหมือนกัน เขาชื่อมิมนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนนะเรามีลูกแบบให้ให้กดเข้าไปครับแต่ถ้ามีรูปตาอยู่อะให้เราจะเชิญเพื่อนไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนต่อสู้อยู่นะครับ แล้วถ้าเราอยากจะเชิญเพื่อน อยากจะให้เพื่อนอะมาเป็นเพื่อนเราเอาง่ายๆ คือเราอาจจะต้องกดไปที่คลับ อันนี้คือวิธีที่ง่ายนะ จะต้องให้คนหนึ่งสร้างคลับนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนอะเข้าคลับมา แล้วก็แอดเพื่อนกันแค่นี้ง่ายสุดนะครับ แต่มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือการกรอก ไอ ดี นะครับ ให้เรากดไปที่เพื่อนครับ แล้วก็เอา ไอ ดี ตรงนี้ ไอ ดี ของคุณนะครับ เนี่ยตรงซ้ายบนนะครับ ให้เอา ไอ ดี ไปให้เพื่อนนะครับ ให้เพื่อนพิมพ์ในช่องนี้แหละ กรอก ไอ ดี ผู้เล่นนะครับ แล้วเราก็จะเพื่อนก็จะเป็นเพื่อนเรา เอาง่ายๆ เนาะ ไม่ก็เราพิมพ์ ไอ ดี ของเพื่อนก็ได้นะครับ มา ถ้างั้นเราไปเล่นลีกแห่งพลังกันเลยเนาะ มาครับ แวบ อันนี้คือแมปปล้นสะดมนะครับ โอ้พี่อยู่ตรงกลางอีกแล้วอะเอ้ย พี่ว่าเสียงมันเบาไปหรือเปล่า เออ ประมาณนี้แหละ มาครับปล้นสะดมนะครับ เราก็ต้องยกย่องให้ท่านน้องหมีเหมือนเดิม ไม่ก็เจสซี่ <laughs> เล่นอยู่แค่สองตัวเนี่ย ตัวอื่นไม่ค่อยได้เล่นหรอกอ๋อ โอ้โห แซฟ โอ้โห นี่แค่ลูกทีมคนแรกของเรา เขาก็โชว์เทพแล้ว เราต้องโชว์เทพมั่ง มาครับ ต่อไปเป็นพี่เนาะ ฝั่งนู้นก็มีพลังสิบเหมือนกันนะครับ มาดูกันว่าเราจะเป็นพลังสิบหรือไม่ ฝั่งนู้นนะ พลังสิบครับ ไปเลยน้องหมี ข้าเลือกเจ้า มาดูกันครับว่าเพื่อนเราจะเอายังไงนะฮะ ใช้ตัวไหนเอ่ย ข้อเหล็กครับอ๋อปวดหัวเหลือเกิน เฮ้ย เฮ้ย มันแฮกป่ะ ไอคนที่ ไอหัวหน้าห้องฝั่งนู้นน่ะ เฮ้ย มันโกงล่ะ คือมันมีตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดออกมาให้อ่ะ ให้ซื้ออ่ะ เฮ้ย มันแฮกแล้วมั้งนะ มันน่าจะเติมนะ ถ้าไม่เติมไม่น่าได้ขนาดนั้นน่ะ มาครับ เดี๋ยวพี่จะบุกเนาะ โจรสลัดเอ๋ย เปิดประตูเหรอ เจ้าเปิดประตูเมืองหาอะไร ย่า โอ้พีชีพอะ เจ้าชายมาแล้ว อย่านะ อ้าแตก โดนจับลาก ไม่นะ โอ้โห เล่นไพ่ไอ้พวกนี้ ไม่ดีนะเล่นไพ่เนี่ย ไปเลย แตก ไม่ใช่อะไรนะน้องหมีเนี่ยแหละ เล่นไพ่งั้นเหรอ โอ้ มันเล่นไพ่อีกแล้ว เอาล่ะเราตีบ้านมันถ้ามีน้องหมีจะดีมากเลย เฮ้ย ขอไปเอาน้องหมีได้ไหม เราขอไปเอาน้องหมี แต่นั่นแหละ เราจะไอ้เชี่ย ไอ้ฟักนี่แม่ง ลุย จัดการมันน้องหมี น้องหมี น้องหมี <laughs> พี่ตายแน่นอนนะครับอ้า โอ้พี่พูดไม่ทันขาดคำ โอ้บ้านมันเหลือเท่าไหร่เนี่ย น่าจะเหลือเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่นะ เพราะเราตีบ้านมันได้แค่นิดเดียวเองอะเล่นไพ่อีกแล้วไอ้พวกนี้ โอ้ยพวกนี้แม่งชอบเล่นไพ่กันเหรอวะ โอ้ยพวกโกงการพนัน เอ้ยไม่ไอ้พวกชอบเล่นการพนัน ฝั่งนู้นโหดมากอ่ะ มีทั้ง skill มีทั้ง ulti แบบ พร้อมอ่ะ เดี๋ยวพี่กันด้านซ้ายดีกว่า พี่ไม่บุกละ พี่ว่ามันจะระเบิดเหมือนเดิม แตก แตก แม่งเล่นไพ่อีกแล้ว ชอบเล่นเหลือเกินไพ่เนี่ย ทุกคนอย่าทำตามนะ เป็นพฤติกรรมที่แย่ อ้า เต็มหน้าเลย อ๋อ จี ที พี ที โอ้ฟักแตก แตกหนึ่งเลย ไม่ โอ้ย เล่นไพ่อีกแล้วไอ้พวกนี้ ย่าไม่ถูกค่ะ ขออัญเชิญน้องหมีออกมา ไปเลยไอ้น้องหมีที่ถูกอัญเชิญ โอ้ น่าจะรอดอีกสักตาหนึ่ง ไอ เอาประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนจะได้เห็นแต้ม ของเราและฝั่งตรงข้ามลุยเลยน้องหมีข้าเชื่อมั่นในตัวของเจ้า ข้าเชื่อมั่นว่าเจ้าต้องตายเออ ไม่รอด แตกครับ ตอนนี้ฐานเรานั้น แต้มน้อยกว่าฐานฝั่งตรงข้าม เอาง่ายๆนะอ้า ตายอีกแล้วเหรอ โอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเลย อะไรวะ นี่ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนะแต้มน้อยกว่าฝั่งเราแล้ว ยาเมโรข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้าน้องหมีไม่หรอกตอนนี้พี่จะตายแล้วอ้า เออแตกโอ้โหมึง ไปเลยข้าขออัญเชิญ ไปเลยเจ้าลูกสมุนอัญเชิญ แม่งเอ้ยเล่นไพ่อีกแล้วไอ้พวกนี้ โอ้โหมึงเล่นไพ่จนพอใจเลยไหมล่ะ ไม่นะเราจะแพ้แล้ว ไม่ ไอ้พวกชั่วร้ายแม่งเล่นไพ่กัน ไอ้พวกชอบเล่นการพนันแม่งติดการพนันกันไอ้พวกนี้ ไอ้พวกติดการพนัน โอ้แพ้ละ ไม่เอ้ย แพ้ไอ้พวกติดการพนัน จบกัน โอ้ โอ้เราแพ้ไอ้พวกติดการพนัน แย่จัง มาโซนร้อน อ๋อพี่เป็นหัวหน้าอ๋อไม่พี่ไม่เป็นหัวหน้าห้องพี่เป็นลูกทีมคนสุดท้าย โซนร้อนเหรอพี่ว่าพี่ใช้ตัวอะไรดี โซนร้อนพี่ใช้ใครดีวะ ถ้าพูดถึงโซนร้อนพี่ก็ต้องใช้น้องหมีอยู่ดีอะ แต่พี่ไม่อยากให้น้องหมีเขารับงานหนักแต่ก็รับๆไปเถอะ <laughs> คือน้องหมีเป็นตัวที่แบบมันดีแบบครบเครื่องเลยอะ แล้วพี่ไม่มีตัวอื่นที่ดีพอๆกับน้องหมีอะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะเอ้ย เซิร์กเซิร์ก อย่าใช้เซิร์กขอร้องเออรอด โอ้โหแต่ละคนในทีมเรา มีตัวกลางนะครับเอ่อลูกลูกสมุนอีกคนนึงอะ บางส่วนหัวหน้าทีมเราแม่งก็พอๆกับพี่เลย แต่หัวหน้าทีมฝั่งนู้นหนักกว่าครับเขาใช้ TikTok เออช่วงทุกคนช่วงนี้พี่เจอแต่แบบ คนที่โหดๆอะ เวลสิบกันหมดเลยช่วงนี้ พี่จะไม่เล่นน้องหมีสายแท้งนะครับ มารอบนี้พี่จะกันบ้านเหมือนเดิมเนาะ ให้เพื่อนไปบุก ออกไปนะ เออหิวเลือด ทำอะไรเหรอ ไม่เห็นเห็นอะไรเลย ยืนนิ่งๆก็ไม่โดนระเบิด <laughs> สุดยอดว่ะ ยืนนิ่งๆไม่โดนระเบิด นอนนี่อ้อ ไม่นะเออตัวเตะ โอ้อุตส่าห์ไปยืนตรงนั้นตั้งนานเพื่อน ชิคกายแตก แม่งเอ้ยเอาดักดักดัก ว่าแล้วว่าเพื่อนตายไม่นะ อ้า คือถ้าตอนนี้เราไม่กันบ้านนะ คือฝั่งโน้นแม่งจะแบบอ้าเชี่ย เทคเปก <laughs> จีเนียนมากอะ รู้แล้วว่าเราควรทำยังไง มาเลยแตก ข้าขอส่งสมุนไปช่วยพวกเจ้าเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ละ โอ้ ของเราได้อีกแค่สิบเปอร์เซ็นต์เองอะอีกสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ชนะนะ พี่ว่ารอบนี้พี่ไม่กันบ้านแล้วพี่บุกดีกว่า อืมเศร้าเลย มารอบนี้พี่จะบุกนะครับ มันก็น่าจะคิดว่ามีคนบุกมาคนเดียวเนาะแต่ไม่ใช่ ความจริงแล้วนะมันมีเพียงหนึ่งเดียว พระเอกนะบุกมาแล้ว ใครพระเอกวะ <laughs> ชีพไก่แม่งมาแล้ว ที่บ้านเราตอนนี้คือไม่มีใครสามารถจัดการบ้านเราได้ แปะ <laughs> โอ้สุดยอดโดนแค่อันเดียว วิ่งแบบพี่ตูนแตก ข้าขอส่งลูกสมุนไปช่วยเจ้า จงสตันไปซะย่า มากันนะ no โอ้เต็มเต็มหน้าเลยระเบิดเต็มหน้าระบาดเต็มโหนก ไปเลยค่ะขอเสกน้องหมี เป็น อ้าวน้องหมีไม่สตันวัด แตก ไป ทำไมเองไม่กันบ้านวะ จบกันแม่ง อ๋อ ลุยเลยน้องหมีข้าเชื่อมั่นในตัวของเจ้า ไม่นะข้าไม่เชื่อมั่นในตัวของเน็ต อย่า ชนะ ฝั่งนู้นเลยแค่สองเปอร์เซ็นต์แม่งไม่ทำต่อเพราะเลือดแม่งไม่ไหวแล้ว อ๋อเรารอดละ โอ้ทำไมได้พี่นี่ทีมแตกอะ ไปรอบนี้พี่ก็บุกเหมือนเดิมไป โอ้โหเรารอดเพราะน้องนี้ตายเลยเนี่ย เลือดเยอะสุด ดาเมโดดาดาดาแตก เอฟ เค บ้านมันอย่างสบายใจเฉิบ แน่จริงก็เข้ามาสิ ฮะ เจ้ามันไม่แน่เว้ย ไปเลยน้องเมย์พลังไอ้ซุปเปอร์ควรปะ <laughs> อีสิ ไรส์ ตันไปดิ ข้าขออัญเชิญ โอ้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 ไม่นอน no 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 เออ อุ้ยแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองอะ ไปไปไปบุกบุกบุก เรายึดครองได้แล้ว คือตอนนี้เราก็ไม่สนใจอะไรแล้วบอก บอกอย่างเดียวข้าขออัญเชิญ น้องหมีคันเทพ ชนะใสๆโอ้โหเพิ่มมากระต่อยหนึ่ง เฮ้อพี่ว่านะ รู้งี้นะพี่อยากไป รีวิวดีกว่าเออ คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยเนาะเพราะว่า ไม่ไหววะ <laughs> เออมันไม่ไหวอะ ช่วงนี้คลิปอาจจะลงน้อยลงนะคะเพราะว่า มีธุระมากขึ้น โอ้พี่เป็นหัวหน้าทีมสักทีหนึ่ง ถ้าเกมนี้ยืดเยื้อพี่ อืมก็ต้องแค่เนี้ย มาครับเรามาดูกันว่าเราควรแบนตัวอะไรตัวที่พี่คิดว่าพี่ควรจะแบนมากที่สุดเลยนะ คือกริฟครับกริฟมันโกงอ่ะ โอ้ไม่นะฝั่งนู้นเขาเลือกเอปิโมเวลสิบนะครับ เฮ้ยลูกน้อง ทำตัวดีๆหน่อยเดี๋ยวหัวหน้าพาไปเลี้ยง แล้วทำตัวดีๆหน่อย โอ้โห ใช้สตู พี่ควรใช้ตัวอะไรดีอะ ถ้าพูดถึง ไอ้ทั้งหมดนี้แล้วนะ พี่ก็ควรใช้น้องหมีตายกะ แต่ว่า ฝั่งหนูมีไก่สองตัวนะ เพราะฉะนั้นพี่จะเอาไก่ด้วย มา พี่ไม่ใช้พาสเตอร์ยาแล้ว พี่ใช้ท่า อีกอย่างหนึ่งเนาะทุกคน พี่จะแบบใช้ท่าสาอันติไปแล้วอะ ถ้าสาอันติไปแล้วมันจะ เขาเรียกว่านะ ช้าลง โอเคทุกคน มา เรามาเล่นกันเถอะ โอ้ยนางไงนะคะ นักฆ่าเหรอ นักฆ่า โอ้โห ไม่รอด จิกามันเลยเพื่อนๆ ของเพื่อน ของเพื่อนของข้าจัดการมัน speed เต็มที่ speed เต็มขีด จ้า เฮ้ย โอเค ยิงเข่าหูเกือบตายอ่ะเหลือยี่สิบแปด มาสิแน่จริงก็เข้ามา แน่จริงก็เข้ามา ถ้าเจ้าแน่ก็เข้ามา ไปเลยสตูค่าให้ ไม่นะ จะฆ่าพ้องเพื่อนของเรา ไม่ โอ้จะเข้าอยู่แล้วอ่ะ เกมนี้น่าจะยืด พี่ยังไม่ได้ใช้ skill เลยนะแม่ <laughs> รับเอาไว้อย่างสวยงาม ปอกแป๊ก ทำอีหยัง ตายคู่ อ๋อ เพื่อนตาย รอดรอดรอด โอ้ย รอดได้ไงวะเนี่ย กระโดดทับเลยเร็วเข้า โกรธกระทับ กับกระโดด แป๊ก พุ่งเข้าไปเลย ชนะ ชนะแล้ว เย่ เกมไม่ยืดเลย มาครับ เกมสุดท้ายของวันนี้ แล้วเอปิโมไปไหนอะ ทำอะไรครับทำอะไรเออเออหลบได้ ทำเป็นเนียนเหรอ <laughs> ไปเลย นี่แหละคือพลังทั้งหมดของพวกเรา พิติเคียวเอ้ยไม่ใช่ อ้อไม่รอด เอลปริโม is cupid แน่จริงก็เข้ามาสิ แน่จริงก็เข้ามา Come on baby เกมนี้มันยืดเลย ปัง <laughs> อ้อเชียบจะตาย <laughs> อ้อเต็มหน้าเลย โดนอันตีเต็มหน้าเลยทุกคน เอ๊ะแล้วบอลอยู่ไหนอะ ทำอะไรเหรอเอปิโมคุง เอปิโมคุง พุ่งไปเอาบอลกัน ไม่นะสตู สตู Stop it โอ้มันไม่รอด ฝั่งนู้นมี skill ของ โค มันก็มี skill กันเยอะอยู่นะ เย้ง พีชีพไม่นะ <laughs> สวยอีกาอีการรับได้ อีการรับได้ รอด เรารอดแล้ว อู้มันสาด skill มารัวๆเลย skill พระเอก เจ้าเอ้ยโอ้โห เอพิโมมันดัก เกมนี้ยืดครับเกมนี้ยืด อื้อรับได้ <laughs> พระเอกอะก็ต้องมาอย่างหมา สวยสู้ สู้วิ่งเร็ว มันมาแล้วอ้าว <laughs> มาอย่างพระเอกกับอย่างหมา ต่อเวลาแล้วครับ จังหวะนี้ จังหวีน่ะ บุกเลยข้าจะ support เจ้าเองอ้า <laughs> เพื่อมา support หรือมาตายวะเนี่ย ไม่นะ พี่ว่านะครับพี่กันบ้านน่าจะดีกว่า อืม พี่ว่าพี่กันบ้านอ้าว เราแพ้เหรอเนี่ย โอ้ เราแพ้แล้วครับเนี่ยสุดยอดเลย เราแพ้ได้ยังไงเนี่ย เนาะทุกคนเนาะไป มาครับเกมสุดท้ายจริงๆละ ใครชนะก็เอาแต้มไปเลยไป มาเราต้องมาอย่างพระเอกมา พระเอกโอ้โหเกือบเข้าแล้วอ่ะมันไม่เข้าได้ไงอ่ะ เกือบจะเข้าแล้วนะเนี่ย โอ้โหเสียดายเหลือเกิน ไม่นะ เราจะมาเสียหน้าตรงนี้ไม่ได้เออเต็มเต็มเลย บุก ย่า รอด ไม่นะโอ้ โดน นักฆ่าหรือเอ็ดการ์ดกระโดดทับ ตายเลย มันจะยิงแล้ว ยังไม่กันบ้านอีก ทั้งทั้งที่รู้นะว่ามันจะยิงแล้วโอ้ไม่รอดอีกแล้ว จะถึงป้อมมันอยู่แล้วอ่ะบ้านดิ
Let's go get him.
โอ้ยไม่ลงไม่ลง ชินเหรอ ไม่ลงไม่ลง
Bling bling.
ไม่นะมันมาแล้ว โอ้ my god ชั่วร้าย มันชั่วร้ายยิ่งนัก โอ้โห เต็มเต็มเลย เราจะแพ้เหรอเนี่ย <laughs> เราจะแพ้จริงๆเหรอ ถ้าเจ้าแน่นะก็เข้ามาอุ้ย เต็มหน้าเลย ย่าไม่รอด โอ้โห เราจะตายตรงนี้ไม่ได้นะ เราจะมาตายตรงนี้ไม่ได้ ย่า โอ้โหถ้าเมื่อกี้พุ่งได้นะเราชนะแล้ว เราน่าจะแพ้นะรอบนี้ ปรี๊ดอ๋ออ๋อ พี่ว่ารอบนี้เราแพ้แน่เลย โอ้โหเอบิโมดัก ต่อเราอะ อู้หูชั่วร้าย โอ้ชั่วร้ายแพ้ละ โอ้ตอนแรกก็เหมือนจะชนะ เอ้ยวันนี้หูเกือบตกเกือบตกแรง วันนี้ลดกว่าเดิมอีกอะ มาสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะถ้าใคร สำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ